ปัญญาประดุจดังเช่นอาวุธ เด่นสะดุดทิวเขาแนวเขตขัน เขา
โรงเรียนบ้านเขาตาง้อก เป็นโรงเรียนขยายโอกาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านเขาตาง้อก ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้น
มีศักดิ์ศรีมีน้ำใจ จดจำไว้ชื่อของเราเขาตางก มีถ้ำน้ำเขาศิวะอันศักดิ์สิทธิ์
มีข้าราชการครูจำนวน สิบห้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ช่างปูน หนึ่ง คน มีนักเรียน สองร้อยสิบเก้า คน โดยมีนายสุภชัย อัศวะอักษร เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และว่าที่ร้อยโทพัฒนาอินกลับ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีการบริหารงานโดยแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายงาน ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายวิชาการ สอง ฝ่ายบริหารงานบุคคล สาม ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้ดำเนินงานตามจุดเน้นสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้งสี่จุดเน้น
ศัพท์ภาษาอังกฤษและศัพท์ภาษาไทยวันละคำ
ดังนี้
ศัพท์ภาษาไทยขอเสนอคำว่า พระนาลีอ่านว่าพระนาลีหมายถึงแนวป่า ให้พี่ๆและน้องๆอ่านพร้อมกันค่ะ
จุดเน้นที่หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทักษะการอ่านออก เขียนได้ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการมุ่งเน้น การพัฒนาให้มีคุณภาพทักษะ ความรู้ ความสามารถ ตรงกับระบบการศึกษาไทยก้าวสู่ยุคการศึกษา สี่จุดศูนย์ โดยพัฒนาการอ่านออก เขียนได้ทุกระดับชั้น ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เน้นให้นักเรียนอ่านออก เขียนได้ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ให้นักเรียนอ่านคล่อง เขียนคล่อง ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงสี่ ให้ผู้เรียนมีความสามารถทางภาษา อ่านรู้เรื่องและสื่อสารได้ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก ให้ผู้เรียนรักการอ่าน สามารถสร้างองค์ความรู้ที่เกิดจากการอ่านและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ให้ผู้เรียนรักการอ่าน สามารถสร้างองค์ความรู้ที่เกิดจากการอ่าน มีวิจารณญาณในการอ่าน และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนบ้านเขาตาง้อกได้พัฒนาการอ่านทั้งในชั่วโมงเรียนและนอกห้องเรียน โดยทำกิจกรรมภาษาไทยวันละคำ เน้นให้นักเรียนอ่าน เขียนให้ถูกต้อง กิจกรรมรักภาษาไทยในช่วงพักกลางวัน ประชาสัมพันธ์ทุกวัน เน้นการอ่านออกเสียงที่ถูกต้อง ทั้งนี้โรงเรียนยังได้พัฒนาการอ่านกับนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่มีนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้เป็นจำนวนมาก
อ้าวการติมาเสือวงอยู่ชั้นไหนครับ
ได้จัดทำ Best Practice
ปสามนะครับเดี๋ยวน้องกุ๊กก็จะมาช่วยเราด้วยนะครับอ้าว
แม่กกหันษาลีลาบิงโกทำให้นักเรียนมีความชื่นชอบในการเรียนมากขึ้น
In Rain Paris.
อ่าพวกเราหนึ่งสองสามเพอ รวมกัน parents แปลว่า
จุดเน้นที่สอง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษดังนี้
อี เดอะ ขีดเด็ก อี เน บินถังขยะ
ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง อ่านออกเสียงตัวอักษร คำ กลุ่มคำ และประโยคง่ายๆ ถูกต้องตามหลักโฟนิก ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงสี่ สนทนาโต้ตอบ สื่อสารตามสถานการณ์ในชีวิตประจำวันด้วยคำสั่งง่ายๆ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก เล่านิทานภาษาอังกฤษที่ตนเองสนใจและตั้งคำถามง่ายๆจากนิทาน ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เขียนและพูดบทสนทนาในสถานการณ์จริง หรือสถานการณ์จำลอง เพื่อให้ผู้เรียนฟัง พูด อ่าน และเขียนสื่อสารได้
English now. Learning English is fun. I speak English every day. I speak English with
โรงเรียนได้จัดกิจกรรมในช่วงเช้า ในกิจกรรมคำศัพท์วันละคำ สุขสันต์สุดสัปดาห์
อ่ะพวกเราหนึ่งสองสาม
English with เคทีจี
เพอ
และในช่วงพักกลางวัน กิจกรรม English Before Lunch ที่ทำให้นักเรียนจดจำภาษาอังกฤษ และท่องจำในการสนทนาสื่อสารกันได้
อ่า
เฟอร์แอเทอร์เฟ
อ่า
เฟอร์ แอ เนแฟน เธอแอนแทน เมอีเซมิก
ต้อง
ผสม
ถูกต้อง very good
เท อีเซคิส
ต้อง
จูบ เม อีเซมิส
very good.
คิดถึง
จุดเน้นที่สาม การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทักษะการคิดสร้างสรรค์ ดังนี้
ปัญญาประดุจดังเช่นอาวุธ เด่นสะดุดทิวเขาแนวเขตขัน เขาตางอกน้ำเงินเหลืองรวมใจมัน
ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง เน้นทักษะการสังเกต การจัดกลุ่ม การเปรียบเทียบ และการจำแนก ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงสี่ เน้นทักษะการรวบรวมข้อมูล การเชื่อมโยง การตั้งคำถาม การใช้เหตุผล ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก เน้นทักษะการแปลความ การตีความ การสรุปอ้างอิง การนำความรู้ไปใช้ ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ทักษะการวิเคราะห์ การประเมิน การสรุปลงความเห็น การสังเคราะห์ การประยุกต์ใช้ความรู้ กระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดแก้ปัญหา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบโครงงานทั้งในระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษา ตามโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย และมัธยมศึกษาในการทำโครงงานหรือในรูปแบบ Best Practice การพัฒนาทักษะการเรียนรู้โดยใช้โครงงานคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทำให้นักเรียนมีความสนใจเรียนรู้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ที่มีประสิทธิภาพมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้น จุดเน้นที่ สี่ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทักษะ จิตสำนึกรักษาความสะอาด โดยโรงเรียนได้จัดทำ Best Practice การจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยวิธีการสี่สอ จัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมทำความสะอาดเขตรับผิดชอบทุกเช้า สอง กิจกรรมการคัดแยกขยะด้วยหลัก สี่ อาร์ ด้วยเสียงตามสายของโรงเรียน สาม กิจกรรมการคัดแยกขยะตั้งแต่เริ่มทิ้งด้วยถังขยะแบบแยกสีสัน
ความรู้ทันสมัย
สี่ กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์
น้ำใจ
ไปแล้วค่ะ
นอกจากนี้โรงเรียนยังปลูกจิตสำนึกรักษาความสะอาดในชุมชน โดยนักเรียนจิตอาสาจะช่วยทำความสะอาดในชุมชน ทั้งงานวัด งานบุญหมู่บ้าน ทำให้โรงเรียนและชุมชนได้ลดปริมาณขยะ โรงเรียนสะอาด ชุมชนสะอาด น่าอยู่ น่าอาศัย มีการรู้จักนำขยะมารีไซเคิลให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน
ไฟมุ่งเน้น
โรงเรียนบ้านเขาตะง้อกขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมประเมินในครั้งนี้
ร่วมเกียรติเรานี้ให้ก้องไกล ร่วมเชิดชูเกียรติเรานี้ให้ก้องไกล